พอทีอีกมาหอดครบลูกเฮ้ย
บรรยายให้แหน่อันนี้ตากไว้เฮ็ดหยัง
ตาไว้ไกล
ตากไว้ใกล้นี่เข้าใกล้โดยเฉพาะค่ะ
เอ่อปีนี้ข้าวถูกนะคะ
เออมาไว้
พ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราไม่ขายข้าวนะคะเราจะซื้อไก่มาเลี้ยงนะคะ
อันนี้ซื้อเอามาเลี้ยงไก่ในนี่นี่ข้าวไก่
ข้าวไก่เนี่ย
ข้าวไก่โดยเฉพาะนะคะ นี่ข้าวไก่ซนนะคะ
ของ ของสั่งเจสั่งอะไรไอ้โจ
ข้าวไก่ตีเด้อพี่น้องเฮ็ดนาประมาณสี่หรือห้าไร่แม่
ห้าไหล
ตีไร
ห้าสี่ไร่กว่าๆเกือบห้าไร่นะนี่
นี่ไก่
นี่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 
เลี้ยงไก่เฉพาะ
เออ
ข้าวหอมมะลิไม่ใช่ไก่
ปลูกข้าวให้ไก่กินนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
ข้าวหอมมะลิ ให้ไก่
บ้านข่อยข้าวถูกก็บ่ต้องเอาไปขายจ้าเก็บไว้ถ้าเลี้ยงไก่เดี๋ยวสิไปซื้อไก่มาเลี้ยงแต่ว่าคุณครูขายหมดแล้วว่าติจักตันก็
สองตันกว่า
ได้จักบาท
สองหมื่นกว่า
<laughs>
ขาดทุนยับเยิน
กลัวนั่นบ่ยอมบอกเด้กลัวว่าเท่าใดคือว่ามันกลัวหน่อยๆอะนะมันบ่ได้กลัวหลาย
กลัวหลายบ่ได้กลัวหน่อยๆเลยเบากล้าเบา
พูนพูนพูนกลุ่มวัยรุ่นกำลังหายอยู่เถียงนั่นอันนั้นเป็นเถียงพ่อนา
เออ
อันนี้เป็นเถียงแม่นา
เดี๋ยวแล้วหันกลับมาพี่เด้อล
เอูอเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหันก็มาพี่เด้อบักลา
กพ่อมันมาอยู่บ่ มาอยู่
ยามเฮ็ดเวียกละลูกเขยลูกเขย
อ๋อท่านที่ไปมาเดี๋ยวคนจะได้หน่อย
เออ
อันนี้ข้าวไก่นะจ๊ะแต่พอตันอยู่บ่นี่ป้าว่า
ตันแล้วเนาะ
ตันหนึ่งประมาณตันหนึ่งเดี๋ยวสิให้ใส่กระสอบสิได้ยักสอบ
โอ้ยมันจะบ่ฮ้อนบ่ว่าข้าวเสียขันยาวบ่เดี๋ยวมานั่นเด็กเสียขันยาวอยู่รถ
ไก่เฮาหรือไก่เพิ่นล่ะนี่
ไก่เฮานี่แหละได้บอกจอย
เอามาผี
เอามา
เอาใส่
อันเดียวกันนี่แหละลูกเขาเจ้าคือกัน เขาเจ้าเมื่อนั่นละลูก
ทายทายทายว่าเข้ามาได้หน่อยว่าจะฟ้อง
แม่นตัวเด็กน้อยมาผู้เฒ่าก็เซาเฮ็ดตัว
เอาที่เฮ็ดทำนี่
ผู้เฒ่าเฮ็ดส่ำนี้ก็พอนี่ไง
ใหญ่แล้วเด้อโอ้มันดูมันสาทวนทวนโลด
มันใกล้สิตายแล้วเด้อเนี่ย
เอาตายก็มาเฮ็ดหลายแท้ข้าวถูกก็ดอ
เอาไก่
เขายังมาให้ไก่
ถ้าสิเฮ็ดจังไดสนะเฮ็ดมันมีหน้าก็เฮ็ดต้องเฮ็ดตัว
เฮ็ดเราไปกินบ่ว่า
มีนาก็เฮ็ดแนวอื่นได้
เฮ็ดแน่เหรอเนี่ย
แนวอื่นก็ขายบ่ได้นี่ล่ะ
ขายได้ตัวละข้าวนี่ขายถูกก็ดอยังบ่มีผู้ซื้ออยู่
บ่ได้ฮอดค่าปุ๋ยคืน
เดี๋ยวแข็งเหรอคือก็บ่เอาตัวรักก็ได้
อย่างตัวฟอน้อย อืม
ใช่แพ้เกาะ แพ้เกาะ
ไม่เต็ม
โอ้น้ำบักอีด
หน้ามันอีก
อืม บาดนี้ง้อหน้าบักเฟม
แม่อันนี้ก็ หนังเหรอ เออหนังบาท
เทหยังเรียดอีกบ่
ก็จังบ่มีหยังเด้อล่ะอยู่
โอ้ย ก็ไป กิ้วใส่ขอมันก็สิยับไปเนี่ยก็บ่ได้
กินคู่ซะเปล่าพูน
เออ
มันอ่อนๆไปนั่งจังบ่เอา
อยู่ไส
นั่น นั่น
พูนเขาแล้วแล้วก็ก็แตกลายลายหนีบ่แม่นสิบค่ายพู้นบ่น้อมื้อนี้
ไป มอง ไฟรุ่นกู สิไปข้อบักเฟมในสุดท้าย มันมีไฟจังค่อยเอา โอ้มันเสียได้ก็บ่ไปเขาเกลี่ยไก่นั่น เขาเกลี่ยไก่เขาเอาไว้ใส่ถังให้เขาแน่
เอาก็เกลี่ยไก่ตัวละม่วนอยู่ในสอบนี่ก็หายไปเกลี่ยไก่ตัวละ
แม่ที่นี่เขาบ่เกลียไก่ ให้มันหากินเอง
มันเต็มมันคงก็เสียนี่ได้เนาะ
พอนลงจ้ะล่ะ
ม่วนอยู่ทุ่งก็กินข้าวตกในไร่นาตั่ว
มันหล่นนั่นดิ มัดบ่ได้ บัดนี้ว่ากูมัด มัดบ่อันนี้
ลอยเนี่ย มันว่าเต็ม
มัดบ่ได้กูเกินปีปีนี้ได้หลายกว่า
อยู่นี่มันหาสิบโตแม่นบ่
ปีกายได้เท่ากระสอบ
สี่สิบ
นั่นเด้ม่วนนั่นเด้หายเมื่อวาน
ห้าสิบ ห้าสิบแปดสอบก็ยังว่าหวย มึงได้กำไรแปดสอบก็ยังว่า
ปีกายได้จักสอบ
แปดสอบ
พู้นแตกลายลายแก๊ง
แกงอารมณ์เนาะ
แก๊ง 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 แก๊งมีแม่เฒ่าแต่ยามเฮ็ดเวียกเดะแก๊งนี่
ฮะ กระจำได้กระจำไว้ที่นั่น โอ้ยน่ะโอ้ยน่ะโอ้ยแงใส่คักใส่เนี่ย
พู้นนำกันเป็นพรวนขึ้นไปเมียลงกระสอบบาดนี้
อืม
ม่วนที่เหลือก็มืดพู้นล่ะนี่
เออ
ก็ดาย
เดี๋ยวมันก็ลบมาซอยกันคือเก่า
อุ๊ย ตะวันอิหยังคือแดงจึ่งครึ่งอะ
เอาตะวันแดง แดงจริงๆเอาไปละ
เนี่ยตะวันแดงจึ่งครึ่งเลย บ้านเราอยู่ทางโน้นเด้อ บ้านเราอยู่ทิศตะวันตก เรากำลังจะเข้าบ้านกันนะคะ มาหันเราเกี่ยวอยู่หม้องนี้ล่ะ <chuckles> มื้ออื่นยังสิมาซ้ำติหม้องนี้
ตัว ได้พอดี
อ่า เขาเจ้าจอดอิหยังซั้นนะว่าหั้น
ตรงนี้แมวตรงนี้แมว อันละ มันเราจิย่อกระสอบมันสิแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วมันแสนแดด
กลับบ้านแล้ว อันนี้ก็บ่ทันได้เกี่ยวหมูจุกู้เลย
ไม่ได้เกี่ยวกัน อารมณ์
ยังไม่ถึงคิวนะครับ
รอคิวก่อน
อันนี้เพิ่นก็เกี่ยวมืออะไรนี่ เกี่ยวสองคนมันก็ได้หลายอยู่ตั่วล่ะ มันไม่ได้มีแค่สี่กระสุมนี้นะคะทุกคน นี่ นี่ล่ะเฮ็ดนาห้าไร่มานี่ล่ะ
ข้าวบ่แพงก็เกียไก่นี่ล่ะครับ
เออ งานอดิเรก
พอได้ต้ม
ต้มตัวนี้ได้อยู่บ่
ได้
อ๋อ ไกลๆ มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะขนาด
พู้นในกรง
อันนั้นคืออิหยังผสมพันธุ์หรืออิหยัง
แม่น
ฮะ
แม่น คอกผสม
นี่คือคอกผสมนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือคอกผสมเด้อนั่นเห็นบ่ โตเก่งเพิ่นก็มาผสม นี่ไก่ นี่ไก่โอก พู้นไก่แม่ฟักไข่อยู่พู้น อ้าว มันมีทุกคอกเลยตัวนั้นนั่นก็กำลังฟัก นะ มีจักคอก สอง สี่ หก เจ็ดคอก รุ่นนี้ก็คืออันนี้ เอาเจลูกมันคือบ่ดก
เอาก็ทำ
เขาบอกให้มันพูดดก
ไก่โอกเขาบ่ให้มันดกบ่
บ่
อันนี้กำลังฟัก อันนี้ไข่แล้วบ่
ไปแล้ว
น่ะ
วันนี้ยอมรับผสมพันธุ์
เห็นบ่ ม้วนนี้เตรียม
วันนี้กำลังผสมพันธุ์
อันนั้นกำลังผสม งานอดิเรก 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 เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้า เต็มเลยจ้า ใส่ตัวใดเก่งกว่าหมู่
ตัวน่ะตัวไหนวะตัวพูด
ตัวใด ตัวใด
ตัวน้อยๆขาเรียง
อันใดว่าขาเลี้ยงเดียง
นี่
ฮะ
ขันอยู่น่ะ
นี่
อืม
นี่บอกเก่งกว่าหมู่สายพันธุ์อิหยังล่ะนี่
มามามาเอาถอดข้อเนาะสิงไข่อยู่เหรอ
ตัวเก่งกว่าหมู่นี่จักบาท
เนี่ยราคาขาย
ราคาซื้อมา
ซื้อมาแต่น้อย
ซื้อมาแต่น้อยตัวละจักบาท
สามพัน
สามพันใหญ่มาละบาทนี่
ในมาเนี่ยขายจากหมื่นผมแล้วได้บ่
เอาเก่งกว่าหมู่ก็สิหมื่นเดียวนึง เก่งกว่าหมู่ก็จักห้าหมื่นตั่ว
รอติดตามตอนต่อไป ในท้องว่าหมูมันได้สอง
กรงมีสองแบบ โอ๊ย บ่แม่นกระซุ่มมีสองแบบ กระซุ่มไม้ไผ่ อันนั้นเป็นกระสุมเหล็ก แล้วก็เอาตาข่ายมาใส่ เอาไปยืมคอกเห็ดฟางนะ